สรุปวิธีการคูณและหารเศษส่วน โดยครูนิรันดร์ บุญศรี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนอุทัยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานี ชัยนาท เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเรื่องการคูณเศษส่วนกันก่อนเลยครับ การคูณเศษส่วนถือว่าสำคัญมาก เนื่องจากการหารเศษส่วนก็ใช้สมบัติของการคูณเศษส่วนเช่นกัน โดยการคูณเศษส่วนนั้นจะง่ายกว่าการบวกและการลบเศษส่วน เพราะไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากัน หรือไม่ต้องหาตัวคูณร่วมน้อยนั่นเอง การคูณเศษส่วนมีวิธีการหรือแนวคิดดังต่อไปนี้ครับ 1. เปลี่ยนจำนวนคละ หากโจทย์มีจำนวนคละ ควรแปลงเป็นเศษเกินก่อนเสมอ เพื่อความสะดวกในการคูณ 2. ตัดทอนล่วงหน้า พิจารณาตัดตัวเลขที่สามารถหารร่วมกันได้ ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วน เพื่อให้ตัวเลขน้อยลงและคำนวณง่ายขึ้น การตัดทอนสามารถทำได้ทั้งในแนวทแยง และแนวตั้งภายในเศษส่วนเดียวกัน 3. ดำเนินการคูณ เมื่อตัดทอนเสร็จ ให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน 4. จัดการเครื่องหมาย อย่าลืมพิจารณาเครื่องหมาย หากเศษส่วนหนึ่งเป็นบวก และอีกเศษส่วนเป็นลบ ผลลัพธ์ต้องเป็นลบ และควรวางเครื่องหมายลบไว้ที่ตัวเศษด้วยนะครับ 5. คำตอบสุดท้าย หากได้เศษเกิน ควรเปลี่ยนกลับเป็นจำนวนคละ หากตัวส่วนกลายเป็น 1 สามารถละได้ หรือไม่จำเป็นต้องใส่ 1 เป็นตัวส่วน และถ้าผลลัพธ์เป็นจำนวนลบ ควรเขียนเครื่องหมายลบไว้ตรงกลางเส้นเศษส่วนด้วยนะครับ
ต่อไปเป็นวิธีการหารเศษส่วนครับ หากนักเรียนเข้าใจวิธีการคูณเศษส่วน การหารเศษส่วนก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะการหารเศษส่วนเราใช้สมบัติการคูณเศษส่วนมาช่วยในการดำเนินการหารเศษส่วนครับ ขั้นตอนที่ 1 เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นการคูณ แล้วใช้สมบัติของการคูณเศษส่วน โดยกลับด้านตัวหาร เช่น 2 ส่วน 3 หาร 4 ส่วน 5 จะกลายเป็น 2 ส่วน 3 คูณ 5 ส่วน 4 ขั้นตอนที่ 2 พิจารณาตัดทอนตัวเลขที่สามารถหารร่วมกัน หรือตัดกันได้ก่อน โดยตัดได้ทั้งแนวตั้งและแนวทแยง เพื่อทำให้ตัวเลขเล็กลง และง่ายต่อการคำนวณ ขั้นตอนที่ 3 นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หรือตัวบนคูณบน ตัวล่างคูณล่าง เช่น 2 ส่วน 3 คูณกับ 4 ส่วน 5 การดำเนินการคือ 2 คูณ 4 ได้ 8 และ 3 คูณ 5 ได้ 15 จึงได้คำตอบเป็นเศษ 8 ส่วน ขั้นตอนที่ 4 ถ้าผลลัพธ์เป็นเศษเกิน ให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายและเป็นมาตรฐานทางคณิตศาสตร์ ขั้นตอนที่ 5 หากคำตอบได้ส่วนที่มีค่า 1 ไม่จำเป็นต้องเขียนส่วนต่อท้าย ให้เหลือเพียงจำนวนเต็มเท่านั้น สรุป การหารเศษส่วนคือการเปลี่ยนเป็นการคูณกับเศษส่วนกลับ ตัดทอน คูณเศษกับเศษ ส่วนกับส่วน แล้วจัดรูปคำตอบให้อยู่ในรูปที่เหมาะสมครับ